คนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยจะมีปัญหากับหัวใจไหมจริงๆแล้วความดันโลหิตสูงเนี่ยเราทุกคนเนี่ยไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเรามีความดันโลหิตสูงหรือเปล่าถ้าไม่ไปตรวจไม่ไปวัดไม่มีทางรู้เลยที่สำคัญก็คือเวลามีความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาไม่มีอาการเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นหรือเปล่าถึงเป็นแล้วก็ไม่รู้อีกว่าเป็นหรือเปล่าเพราะมันไม่มีอาการแสดงออกแต่สิ่งสำคัญคือความดันโลหิตสูงเนี่ยมีผลข้างเคียงกับหัวใจไหมเราต้องเข้าใจว่าหัวใจเนี่ยทำการบีบตัวคลายตัวเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงตามร่างกายคนที่มีความดันโลหิตสูงหมายความว่าเขามีแรงต้านแต่การบีบตัวของหัวใจสูงก็คือแปลว่าหัวใจต้องทำงานหนักเพื่อจะบีบตัวให้เลือดไปเลี้ยงตามร่างกายเนี่ยต้องใช้แรงดันที่สูงขึ้นหัวใจเนี่ยถ้าทำไปอย่างนี้นานๆสมมติถ้าเจ้าตัวไม่รู้นะครับว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงปล่อยไปเรื่อยๆให้ทำงานไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้เลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก่อนเลยว่าคนไข้กลุ่มนี้จะมีหัวใจโตแต่เขาได้ไม่มีอาการถ้าเราไม่ตรวจก็ไม่รู้เมื่อเราไม่ตรวจไม่รู้บางคนเนี่ยอยู่ดีๆไปตรวจร่างกายปุ๊บเจอเลยหัวใจโตก็สงสัยว่าทำไมหัวใจโตแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติเขาเนี่ยคุยไปกับคนไข้ซักประวัติคนไข้ก็จะรู้ว่าเขาน่าจะมีความดันโลหิตสูงมานานแล้วแหละแต่เจ้าตัวไม่เคยรู้ตัวเลยเราก็เลยรู้ว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงแล้วไม่เคยรู้ตัวมาก่อนถ้าอยู่ดีไปตรวจแล้วหัวใจโตเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้าคนไม่เคยมีประวัติหรือว่าแน่ใจว่าไม่มีความดันโลหิตสูงเลยเนี่ยแล้วอยู่ดีๆหัวใจโตแล้วเพิ่งมามีความดันโลหิตสูงเนี่ยอันนี้ผิดปกติเพราะความดันโลหิตสูงในการที่จะก่อให้เกิดหัวใจโตเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีเป็นวัน2วันเดือน2เดือนหรือภายในปีไม่ใช่ไม่เป็นระยะเวลา4ปี5ปีบางคน10ปีถึงจะเริ่มแสดงอาการหัวใจโต